ถอนส้ม ดับเบิลโอควอนต้า มันไม่ได้พูดต่อกันกูพูดเองเบิกทางสู่อนาคต ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็น intro เข้าเกมที่มันดูเรียบง่ายแต่ว่ามันเท่เหลือเกิน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile และนี่ก็คือ Super Limited ตัวต่อมา ซึ่งหุ่นตัวนั้นมันก็คือควอนต้าที่ถ้าเกิดได้ติดอุปกรณ์ชิ้นนี้ตามที่ล่ำลือกันว่าจะสามารถกำจัดเอลส์ให้หมดภายใน หนึ่ง อาทิตย์ได้อย่างแน่นอน ชื่อของมันก็คือ Double O Quanta Full Saber นั่นเอง ก็เป็น Super Limited ลำดับที่ สิบ แล้วนะครับ ก็เป็นตัว Super Limited ถัดจากซัมมัญญาหรือก็คือตอนนี้มีหุ่น Super Limited จากภาค Double O Movie สามตัวแล้ว และแถมยังเป็นหุ่นของเซนะสองตัวอีก เรียกได้ว่ามาได้เกินหน้าเกินตาที่สุดแล้วครับตอนนี้ งั้นเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ
ダブルオークアンタ、対話を試みる。
นี่แล้วก็บทเท่ๆของบังเซสนาเหมือนเดิมนี่ครับลองดูโมเดลของตัว Double O Quanta Full Saber ซะก่อนแค่เห็นใครก็หลงไหลมันที่น่าแปลกใจกว่าก็คือไอ้รูปเซสนาที่มันเอามาเป็นคนขับในเวอร์ชันนี้เนี่ยทำไมหน้าตามาดูหนุ่มกว่าทุกเวอร์ชันที่เคยเห็นปกติเซสนาตอนขับควอนต้ามันจะต้องหน้าแบบว่าเรียวแล้วก็ดูเข้มขึ้นแต่ก็ช่างมันอาจจะเป็นรูปพิเศษเฉพาะของเกมได้เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากเกมอะไรหรือว่าที่ไหนนะครับงั้นเราเข้าเข้าไปดูกัน นี่เลยเรียกไม่ต้องเยอะครับ นี่แค่เห็นก็รู้สึกดูดีมีสง่าราศีมากๆแล้วครับมีควอนต้าธรรมดามันไม่พอครับมันต้องมี Full Saber เข้าไปด้วยยิ่งทวีคูณความโหดของหุ่นตัวนี้แล้วก็โชคดีที่มันเป็นหุ่น Super Limited หนึ่งร้อยแปดสิบไขไม่ต้องเติมอะไรเยอะเหมือนกับ Double O Seven Sword นะครับงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่ามันจะมีท่าอะไรเด็ดๆบ้างนะครับสำหรับตัวนี้
戦いになるんですの？
มาครับลืมบอกไปเลยว่านี่ก็เป็น Double O Quanta Full Saber ของผู้ชมทางบ้านก็ต้องขอบคุณที่ให้ยืมหุ่นหล่อเท่ตัวนี้มาให้เราเจาะลึกกันด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ Double O Quanta Full Saber ตัวนี้เป็นหุ่นที่ได้ทำการปลดขั้นจนถึงขั้นสามแล้วจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจาก Double O Quanta Full Saber แบบปกติที่ยังไม่ได้ทำการปลดขั้นอยู่สองอย่างก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับอย่างแรกก็มาดูที่ปืนก่อนปืนตัวนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดนัดยิงสามนัดล้มเหมือนเดิม และนี่ก็คือความสามารถปลดขั้นขั้นที่สองของตัวหุ่นการด้านหลังยิงเนี่ยที่ปกติจะเป็นคลื่นออกไปเปลี่ยนเป็นยิงแบบทีเดียวล้ม เหมือนปืนสไนก็มีทั้งหมดสองนัด แล้วก็มาดูท่าฟันฟันธรรมดา โหไม่ได้คุณ หุ่น Super Limited หล่อเท่ขนาดนี้จะให้ท่าฟันมันไก่กาได้ยังไงฟันข้าง แล้วก็ได้ฟัน โอ้ หล่อทุกท่าฟันจริงๆครับ ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill skill แรกเป็นการปาดาบ ไปหาศัตรูเพื่อ stun แต่สังเกตไหมว่า ดาบเนี่ยมันปักค้างเอาไว้เป็น bug หรือเปล่า หรือว่ามีกิมิกอะไรพิเศษทำไมถึงไม่ยอมกลับมาที่ตัวหุ่น นั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเรากด skill หนึ่งอีกข้างหนึ่งหลังจากที่ปาดาบไปแล้ว ตัวหุ่นของเราก็จะวับเข้าไปหาจุดที่เราปาดาบทิ้งเอาไว้ได้เลย หรือก็คือเป็นท่าปาดาบเปิดเอาไว้ แต่กดอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นท่าเข้า ถ้าเรากดฟันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นท่าทุ่มด้วยปาดาบมันก็แค่ของแถม แต่หัวใจหลักจริงๆก็คือการเข้าไปหาศัตรู ตามที่เห็นนี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เรากดปาดาบไม่โดน แล้วเราจะไป warp ตรงไหน เดี๋ยวผมลองแบบสมมุติอะปาปาติดกำแพงแบบงง ดาบของเราก็จะติดอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่มีวันหายนะครับ มันจะหายก็ต่อเมื่อเรากด skill หนึ่งอีกทีนึงนั่นแหละ ก็จะทำการ warp ไปยังจุดที่เราปาดาบทิ้งไว้นั่นเองครับ แค่ skill แรกก็เด่นแล้วครับ ส่วน skill หนึ่งด้านหลังก็ จะเป็นการกาง soft บิดออกมากันให้ตัวเอง สามารถกันอาวุธที่เป็นเพศยิงได้ ทีนี้ก็มาดู skill สอง skill สองก็จะเป็นท่าเฮ้อแบบ super armor แล้วก็กดฟันต่อได้เป็นท่าเข้านะครับ ส่วน skill สองด้านหลังก็จะเป็นท่า กาง soft บิดออกไปทะลวงใส่ศัตรูซึ่งจะกันข้างหน้าด้วย ตอนที่กำลังพุ่งเข้าไป แล้วเราสามารถกดฟันต่อได้เพื่อต่อ combo ครับ แต่ว่า skill สองยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ มันจะมี combo พิเศษบางอย่างอยู่ งั้นเราก็มาไล่ทำ combo ของหุ่นตัวนี้กัน หุ่นตัวนี้มี combo ทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันที่มีบอกในเกมนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นท่ากดฟันแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง ก็จะเป็นหายตัวแล้วก็เข้ามาตบอย่างนี้ combo ต่อมาเป็นกดฟันแล้วก็ตามด้วย skill สอง ก็จะเป็นท่าฟัน signature ของเซซึนะ ฟันแบบพุ่งไปมา combo อย่างต่อมาเป็น combo ที่มาจาก skill สองด้านหลัง ซึ่ง skill สองด้านหลังจะต่อ combo กับ skill หนึ่งได้ดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกกด skill สองด้านหลังแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งรัวๆ ก็ตอนที่เรากดพุ่งไปอยู่นั้น มันจะแทงรัวแล้วก็นานกว่าเดิม หรือก็คือเรายิ่งกด skill หนึ่งก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนฮิตในการแทงเข้าไป อย่างต่อมาเป็น skill สองแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งซ้ายหรือขวา ก็จะเป็นท่าปาดาบทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่งระหว่างที่เราปามีดจนเสร็จก็สามารถกด ฟันต่อ combo ได้ แล้วก็ combo อย่างสุดท้าย skill สองด้านหลังพร้อมกับ skill หนึ่งด้านหลัง ก็จะเป็นการปาด beam stun เหมือนกับ พวกแบนชีหรือว่า Brave Commander นี่แหละครับ combo ทั้ง ห้า อย่างที่มีในตัว Double O Quanta Full Saber เห็นอาวุธท่ามันน้อย แต่ที่จริงแล้วทุกๆอย่างมันซ่อนอยู่ตามที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็สังเกตว่าจากตอนแรกที่ผมเผลอปาดาบไปนั้น อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่กด skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่งดาบก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดไป อ่ะกดอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บดาบนะครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งว่าในขณะที่เรากดท่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายมวลสารไม่ว่าจะเป็นทั้งฟันแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็ปาดาบแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งจำได้ไหมครับว่า Double O Quanta ตัวเก่ามันมีท่าเคาน์เตอร์ที่ถ้าเกิดมีศัตรูโจมตีใส่แล้วตัวเองจะเคลื่อนย้ายมวลสารไปหาศัตรูทันทีและมันยังสามารถตัดการล็อกเป้าของอีกฝั่งหนึ่งได้อีกด้วยตัวนี้ก็มีเช่นกันครับทุกครั้งที่มีการเคลื่อนย้ายมวลสารจากท่าดังกล่าวทั้งสองท่าเมื่อหุ่นทำการเคลื่อนย้ายมวลสารตัวหุ่นก็จะตัดการล็อกเป้าของศัตรูทันทีหรือเรียกได้ว่ามันไม่ใช่แค่การหายตัวอย่างเดียวแต่ยังตัดการล็อกเป้าของศัตรูอีกด้วยโกงขนาดไหนคิดดูแล้วก็มาพูดถึงอย่างสุดท้ายนี่ก็คือท่าไม้ตายของตัวนี้และแน่นอนว่ามันเป็นความสามารถปลดขั้นขั้นที่สามของตัวหุ่นถ้าเกิดหุ่นตัวนี้ไม่ได้ทำการปลดขั้นอะไรยังเป็น ulti แรกอยู่ ulti ตัวนี้จะเป็นท่า beam ลากได้แต่ถ้าเกิดเราปลดขั้นที่สามแล้ว ก็จะเปลี่ยนเป็นท่าไม้ตายฟัน ที่โคตรเท่ แล้วก็ระหว่างที่เรากด burst อยู่นั้นตัวหุ่นก็จะทานซ้ำจนกว่า burst ของเราจะหมดนะครับเห็นกันแล้วนะครับควอต้าตัวแรกที่เข้ามาในเกมมันเป็นหุ่นที่เล่นประมาณกลางๆสายสมดุลตัวนี้คือทุกๆอย่างทำมาเพื่อแทรกแซงเข้าศัตรูอย่างว่องไวด้วยท่าแต่ละอย่างที่ตัวหุ่นนั้นมีหลายกระบวนท่าเลยทีเดียวไม่ว่าจะทั้งปาดาบหายตัวเข้าไปใกล้ๆ ท่าโล่เปิดแล้วก็ตามด้วยฟันต่อหรือว่าจะกด skill หนึ่งอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังมีท่าเหินที่เป็น super armor อีก มีให้คุณเลือกใช้เพียบเลยครับสำหรับมุกในการเข้าของตัว Double O Quanta Full Saber ทุกๆอย่างได้มารังสรรค์อยู่ในตัวนี้แล้วงั้นก็ไปเล่นจริงกันเลยดีกว่า ไป สำหรับทีมที่เราจะเอาไปเล่นก็ผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับอยู่นี่ไม่มีควอนต้าธรรมดาไม่เป็นไรแต่เราก็ยังมีผู้สืบทอดของเซซึนะอย่างเกแฮมเอเคอร์ถึงสองตัวด้วยกันนะครับทั้ง Brave Commander แล้วก็ เอ็กซ์ ซี Repair สี่งั้นเราก็ไปเล่นกันเลย ก่อนหนึ่งก็ตบบอร์ดเอาเลิกเอาชัย โอเคถ้าเทียบกับ Double O Quanta Full Saber ใน Maxi Boost On สิ่งที่ตัวนี้ทั้งสองเวอร์ชันเหมือนกันนั่นก็คือตัวหุ่นเป็นหุ่นฟันก็จริงแต่ว่าต้องเปิดด้วยอะไรสักอย่างนึงก่อนถึงจะเข้าไปฟันมันได้ฟันเพียวๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดอะไรที่มันหล่อเท่ไว้ก่อนเนี่ยมันก็ เหมือนจะดึงความเก่งของตัวหุ่นมาได้ไม่พอนะครับ อย่างเงี้ยเราจะกดฟันธรรมดาก็ได้ตัวหุ่นมันก็ฟันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดอย่างเช่น ปาดาบหรือว่าหายตัวกันเนี่ย มันจะไม่เท่ <laughs> ไปก่อนเลย งงว่าไปตรงนี้ได้ไง นี่นี่นี่ฟันซิกแซกแบบเซซึนะ อ่ะลุกขึ้นมาต่อไหม เอ้ยลืมใช้นี่ดีกว่ากันบีมาแล้วก็แทงอืมอืมอืมเอา กันโอเคไม่ทำอะไรเราเฮ้อโอ้ หอยแน่ซีบุ๊ก บางอัดฟันตอนกูเลือดหมดอ่ะอืมบูทหมดเหรอ อ่ะ ฟันต่อ ปิวปิว พามายังเฮ้อ โอ้ไม่ถึง หายตัวโอเค เรียบร้อย เน้นใช้ท่าปาดาบกับไอ้ท่าโล่แทงเข้าไปก็พอแล้วครับไอ้ท่า super armor นี่เอาไว้แบบตอนที่ อยากจะเข้าหาศัตรูตรงๆใกล้ๆนะครับอย่างนี้อึ๊บอืมเฮ้ยกันโอเค ถึง combo จัดไปงามๆ combo ไหนก็เท่ครับ <laughs> มาลุกขึ้นมาต่อซีบุ๊กแต่เป็นเวอร์ชั่น โจสลัดเรียบร้อย อ่ะคราวนี้ จี ศูนย์ หนึ่ง อืมหายตัวออกไม่ถึงโอเคมันอยู่ไกลเกินไป กลางโล่ เนี่ยฟันเพียวๆเอาไม่ให้ด้วยได้ แต่บอลคอนต้าแล้วก็ บทพูดไม้ตายมันจะสั้นๆแต่ก็เท่อยู่ดีในการกด ulti อืมแทงโอเค หลอกสำเร็จ เนี่ยครับแต่ว่าโนควอนต้าฟูลเซเบอร์ก็เหมือนกันอะ มันต้องหลอกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน เข้าไปตรงๆมันจะเดาง่าย มาเปล่าเอาไม่มาวะ แหมเร็วเร็วไม่ไม่ก็ไม่เข้า กลัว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  กลางโอเค เอามันฟันเพียวเลยวะฟันเพียวก็เอาคืนดีครับ เอ อ่ะปาดาบทิ้งไว้ก่อน ปาให้งงเฮ้ยปาดาบทิ้งทำไมวะที่ไหนได้ อยู่ตรงนี้ต่างหาก <laughs> กัน มาไหมมาไหมไม่มาอ่ะปาอะไรอีกรอบนึงอ่ะจุกจุกหนีจุกหนี เหอ ถ้าตบเหอนี่ก็แรงอยู่แล้ว ปกติเวลาคนไปนั่งเล่นตู้ทุกครั้งที่เซตนะมันจะม้วนตัวเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น มีการตะโกนเหอด้วยครับ มันเป็นวิธีการเบียวอย่างหนึ่งในการเล่นหุ่นเทศนาฮะ มันกลับมาอีกแล้วซีบุ๊ก แทงปั๊บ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 เฮ้ย ยิงใช่ไหมจำได้ แต่บูทหมดว่ะเออไม่เป็นไรไม่ตาย มา ขโมยงาม อืมอืมอืมยาวยาวยาวเท่เท่เท่แต่เปลืองบูทมาก ปาดาบเหอ ทุ่มเรียบร้อยโอเคสุดท้ายละต่อไปก็เป็นซีบุ๊กเวอร์ชันโจรสลัด ปา เหอโดนไหมไม่โดน แทงอืมเฮ้ย เด้งไม่ตาย โดนหรอวะเอาไม่โดนไม่เป็นไรนี่ได้ต่อ แกเขินแกเขินป้าบเอาไม่ตายอีก เปลี่ยนตัวอะไรดีเปลี่ยนตัวอะไรดี ปาดาบแล้วก็ตบถึงว่าถึงด้วยวงอย่างกว้าง โอ้คุณดูสิครับ ใครก็ชอบหุ่นเทศนะ แถมยิ่งเป็นร่าง Full Saber นี่ยิ่งเท่ กว่าเดิมอีกเท่ทั้งหุ่นเท่ทั้งวิธีการเล่นครับ ต้องหามาเป็นเจ้าของกันแล้ว แต่ผมขอผ่าน เพราะว่าเพชรทั้งหมดกลายไปเป็น ไอตู้การันตีตู้ super limited เรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ไว้รอตัวที่ใช่อีกทีหนึ่งค่อยมา อย่างเช่น มาฟ้าเป็นต้นต่อมากันหนึ่งหนึ่งครับ อ้าวเจอคน
では。
อย่างที่ที่ค่ำคืนนี้เรายังเจอคนฮะ โอ้ Infinite Justice เจอกับ Full Saber ยังไม่เคยลองด้วยครับว่าเจอกับ Injustice จะไหวหรือเปล่า มาถึงตัวผมนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเอามาเจอกับ Injustice เลย จะได้ลองดูด้วยว่าตามที่คุยไว้ แต่ว่าโนอันต้า Full Saber จะสามารถค้นพลังหุ่นที่แค่ปล่อยฟาทูมได้ก็เป็น pro player ได้หรือไม่นะครับ มา
俺たちは分かり合う必要がある。
พวกเราจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน มา
敵。
ดูซิมันจะเล่นมุกยังไง เอาได้อย่างมุกยังไงหายตัวทุ่มได้เล่นอย่างนี้ อืม ก็มามา จะเล่นมุกอะไรต่อครับ ฮึบ เอาเล่นชาโลชนนี่ชอบเลยปาดาบทิ้ง อะไร ฟาทูมอะไรไม่ได้แดกเพราะกูหายตัวได้ หลบฟาทูมได้ไงล่ะ อ่ะคราวนี้อะไรอีก สบัญญาไม่เป็นไร กูอยู่ข้างหลัง เฮ้ย โอเค ล็อกออนเอ๋ย หืม แทงรัวๆอ้าว ไม่เป็นไร ปิว ปิว เฮ้อ อะไรโลบกันแต่ยิงไม่ได้กันฟัน อืม นายเขาจะผิดแล้วล็อกออน พบนายเป็นอย่างนี้ไง โอ้ยอานิวถึงได้ตายเฮ้ยแต่มันอานิวตายเพราะกูด้วยใช่เหรอ กูไปยิงอานิวเอง โอ้ย หอยใจมากไม่ใจมากไปละ ล็อกออน เฮ้อ อ้าว อันนี้กูพลาดเอง ปาเรียบร้อย โอเคปาดาทิ้งไว้ รอไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บเพิ่ม อันนี้อะไร กิลาก้า ฮึบเอาหลอก ไฮ้ปาดาบอุ้ย ไม่พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปล่อยมันได้ใจ ตอนนี้มันแบน skill เราไม่ให้ยิงแต่ไม่ต้องห่วงหุ่นกูไม่ได้ยิงอยู่แล้ว เฮ้ยไปไหนมาเล่นกันก่อนดิ เฮ้อ อันนี้ก็ได้ โอ้ ถอนส้ม แต่บอลคอนต้า มันไม่ได้พูดต่อกันกูพูดเอง เบิกทางสู่อนาคต โอ้โอ้มันปล่อยบิดมันปล่อยบิดมันปล่อยบิดรัว กัน เฮ้อปั๊บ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 โอเค ปะ ฮึบเอางงงงงงกูอยู่นี่ งง เฮ้ย กัน ตายว่ะ น่าจะตายเออเพราะมันเอาบิดมาก่อน ไม่เป็นไรหุ่นมันโหดใช้ได้อยู่แล้วแหละจัดการได้เยอะขนาดนี้งั้นเอาผู้สืบทอดเซสนาไปดีกว่า ไปเลย เกรแฮมกันดั้ม
越えなければならないのは
เปลี่ยนร่างก่อน
君のようだな。
จำไม่ได้ว่าวิธีเล่นไง มันอาจจะได้แดกผมก็ได้ ฮึบ เอาไม่โดนไม่ถึง ฮึบ โอ้โห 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 หุ่นน่ารำคาญ หุ่นน่ารำคาญครับ เวลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งนอนก่อน โอเค เฮ้อเรียบร้อยโอเค ต่อไปอะไร วีด้าว่ะ มา ฮึบแทงแทงอืมเสียบหลังเสียบหลัง ปาดยับปาดยับโอ้ลิ้นพันลิ้นพันเฮ้ย ทำอะไรทำอะไรเอ้า กดต่อเอ้าอันนี้กูอันนี้อันนี้ <laughs> ขออนุญาตนอนแก้เขินก่อนจะกดอันตีสวนหล่อๆหน่อยแม่ง ผมพลาดเองขอโทษ อืมอืม ยิงปืนฟรีด้วยอะ โดดซับเอ้าไม่ให้ ไม่ให้เหรอครับวีด้าไม่ให้เหรอฮะกูจะโดดสับรัว เฮ้บแทง เท่านี้ฉันก็แก้แค้นให้นายแล้วเซซุนะ ในฐานะ คู่รักของฉัน มาถึงกันดั้มมานะ เกแฮมผู้ไม่ได้รักใครนอกจากกันดั้มของเซซุนะแล้วก็ได้ขับกันดั้มของเซซุนะอย่างสมใจอยากนะครับหรือที่เขาเรียกว่าได้เป็นกันดั้มสมใจอยากนั่นเอง โอเคทีนี้ก็ไปสองสองกันต่อครับแต่ตานี้มันจริงๆฮะ มาสองสองต่อ ระหว่างเราก็หาเรื่องคุยกันเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็คือมี Double O Quanta Full Saber มาเป็น Super Limited ในรอบนี้ไปแล้วอย่าลืมนะครับว่ามันยังมี Super Limited อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวเลกิลิสจากภาคเอทก็ถือว่าตกใจอยู่เหมือนกันที่ตัวหุ่นมันเป็นถึงหุ่น Super Limited เหมือนกับ Full Saber เลยทีนี้ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากแล้วครับว่าถ้าเอา เอท เอฟ เอฟ เข้ามาก็คงจะเป็น Super Limited ด้วยกันเลยตอนแรกผมก็นึกว่าเลกิลิสน่าจะเป็นแบบหุ่นหรูสุดก็คือ S Limited หนึ่งร้อยยี่สิบ ไข่อะไรอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เกมเขาจะเอา เอ ทู ของอาเซมูมามาถึง เอ ทู ธรรมดานะไม่ใช่ Dark Hound จะได้ครบ gen ปู่พ่อลูกสักทีครับแล้วก็ดูจากเวลาที่เรากำลังจะหมดแล้วผมว่าน่าจะได้เจอบอทแน่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องคุยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการระหว่างอ่ะนั่นเนี่ยเจอบอทจริงด้วย Full Saber ในเกมจริงกับเกมหลักก็คือเทคนิคที่ต้องมีก่อนที่จะเข้าไปฟัน ง่ายๆครับใน เอ็ม บี On อาจจะมีแบบว่าปามีดหลอกหรือว่าเผลอสัก สองสาม ทีแล้วก็ค่อยแทงเข้าไปอะไรอย่างนี้ส่วนของพี่จีนก็จะมีแบบปาดาบหลอกแล้วก็วาร์ปเข้าไปหาหรือกางโล่เข้าไปแทงตามด้วยท่าพิเศษอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตามด้วยฟันนะครับ
戦闘配備って
มันก็คือหุ่นเทคนิคดีๆนั่นแหละ
戦いになるんですね。
อืมปาดาบกันเลย อ้าวรอบนี้ สมยอมให้โดนปาเองไม่เป็นไร ปักไว้ตรงนั้นแหละดาบอะเดี๋ยวหาหาอีกรอบนึงฮึบอืมเอาล่วงก่อนไปอยู่เอ้ย เดี๋ยวการคนเสือกต้องต้องเปิดนี่ก่อนเปิดโล่ นั่นไงทำไมเปิดโล่เมื่อกี้นี่โดนฟรีดอมสลุยตูดไปแล้วน่ะ แต่ทางนั้นเองเฮ้อเอาไม่ใช่อันนี้ วิธีการเล่นหุ่นเทศนาต้องต้องเห่อด้วยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้คุณเล่นหุ่นเทศนาเก่งขึ้นใน เอ บี ออน ใครอยากจะเชื่อได้ก็ได้นะครับ <laughs> แต่ผมเห็นทุกคนที่เล่นหุ่นเทศนาก็น่าจะเป็นงี้ทั้งหมดอืมไม่เอาอัสลัน ปิว ปาดาบโดนไหมไม่โดนไม่เป็นไรหายตัว แล้วก็ combo ต่อเอาหลุด เฮ้อ ลงก่อนโอเค รอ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  มามาไหมมาไหมมายังไงมายังไงไม่มาโอ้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 มันยิง beam โอเคมันยิง beam ไม่เต็มรอด ปาดาบ รอไว้ก่อนขอไปฆ่านี้ ขอไปฆ่าจัสติสก่อน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมากไปละ แต่ว่าโดนควอนเตอร์ ไม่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  ไม่ combo ไม่เต็มไม่เป็นไร เฮ้ออืมอืมขอ combo หล่อๆหน่อย โคตรหล่อโอ้เอาแต่ล้มก่อน เอาไปไรหายตัวทุ่มอืมอืม อ่ะรออีกรอบนึง ต่อได้เรื่อยๆเล่นยังไงก็หล่อครับ Full Saber หล่อทั้งหุ่นหล่อทั้งคนขับแล้วก็การเล่นของมัน ปาบ อะไรหลอกหลอกหลอก หยอกเล่นจึงหายตัว อืม มากลางนี้ต่อ เหอเฮ้อไม่อ่ะอ่ะอ่ะขัดไม่ได้ขัดไม่ได้เออ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณบอท ไม่ต้องขอบใครหรอกขอบคุณบอทนี่แหละ เดี๋ยวล่อนี้ก่อนผมว่าไอเดียมี beam แน่ๆ ไอเดีย beam อันตราย จะหายลองหายตัวเข้าไปฟันดิว่าแล้วมาแน่ๆอืมแล้วกูว่าเราจะโดน ไปละ <laughs> ถอยกันละโอเครอบมัน ulti ulti ยัง ulti ยัง โอเคมันไม่ได้กด ulti ละงั้นก็ตามสบายครับเฮ้อทุ่มอืมอืม แล้วก็ตามด้วยปืนต่อเบสล่า โอ้ บางอาจทำอย่างงี้เหรออืมปาดาบปาบปาบเรียบร้อยสวย เล่นแล้วมันก็ big brain อยู่นิดนึงนะกว่าจะเข้าใจ วิธีการเล่นของมัน อาวุธมันเหมือนจะน้อยท่ามันก็ไม่ค่อยเยอะแต่ทุกๆอย่างเนี่ยมันซ่อนไว้ในแต่ละอย่างหมดเลย
戦いは
จะบอกเลยว่าถ้ารู้ทุกท่าแล้วนี่คุณก็จะเล่นหุ่นตัวนี้อย่างเฉิดฉายแน่นอนครับถือว่ามันออกแบบอาวุธมาได้
終わりま
ได้ใจผมมากครับโอเคงั้นก็จบไปนะครับสำหรับตัว Double O Quanta Full Saber Super Limited ลำดับที่ สิบ นะครับ เป็นหุ่นตัวที่ สอง ของเซนะที่ได้เป็น Super Limited แล้วก็ยังเป็นหุ่นจากภาค Double O Movie ตัวที่ สาม ที่เป็น Super Limited อีกด้วย ใครที่ชอบแล้วก็หลงใหลในหุ่นของบังเซสนะก็ก็ต้องไปหามาครอบครองกันแล้วล่ะครับ เห็นความหล่อเท่ของมันกันไปแล้ว ยิ่งเล่นเป็นก็จะโหดขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราหาหุ่นสบายๆเล่นกันสักตัวหนึ่งแล้วกัน เป็นหุ่นที่เข้ามานานแล้วแหละ แล้วก็เป็นหุ่นที่ผมนั้นปั้นเอาไว้เองด้วย ทีนี้เดี๋ยวจะวนกลับไป ไอ ดี ตัวเองกันบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวใบ้สักหน่อยละกันให้พวกคุณลองเดากันเล่นๆ หุ่นตัวนั้นเป็นหุ่น ถือดาบสองมือ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ